สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาทุกท่านนะคะ พบกับจันปูชาแนล คนสวยคนนี้อีกแล้วนะคะ ขับรถวนไปวนมาค่ะ วันนี้รถติดโคตรๆเลยค่ะ ติดมากเลยเนี่ย วันนี้ก็ได้งานมืดเลยนะ เปิดไฟก่อน ได้งานตอนเย็น2ออเดอร์ค่ะ ไปที่ลาดกระบัง1ออเดอร์ แล้วก็ไปที่เมเจอร์รัชโยธินอีก1ออเดอร์ค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์รักค่ะ รักต่างวัย ใจตรงกัน <laughs> พี่จันก็ฮาเฮปาร์ตี้ไปอย่างนี้ละค่ะ ตามภาษาคนน่ารักคนสวยค่ะ ขับรถไปชิลไปขับรถไปก็ เหมือนเราแบบว่าขับรถเล่นนะคะอย่าไปคิดอะไรมากรถติดนะคะ ถ้ายิ่งคิดมากเครียดมากก็เดี๋ยวแก่ค่ะ คำว่าแก่ห้ามพูด ห้ามพูดคำว่าแก่นะคะ พูดคำว่าน่ารักค่ะน่ารักค่ะน่ารักค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าเราอยู่กับตัวเราเอง อยู่กับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็อยู่กับความสวย อยู่กับความน่ารักนะคะแต่งตัวไม่แคร์สื่อค่ะ เราน่ารักค่ะ เราน่ารักนะคะ เราเป็นคนน่ารักค่ะพี่จันเป็นคนน่ารักค่ะน่ารักน่ารักษาค่ะ <laughs> ก็ เป็นกำลังใจให้แก่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ อาจจะล้มไปแล้ว แล้วก็สามารถลุกขึ้นยืนได้ใหม่นะคะ อย่าไปแคร์คำคนอื่นที่เขานินทาครหา แต่กลับเอาคำคนอื่นที่นินทาครหา มาเป็นแรงบันดาลใจ แรงกดดันให้เราผ่านวิกฤต ผ่านสิ่งเลวร้ายไปให้ได้ค่ะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ จากพี่จันปูคนสวยค่ะ ขับรถต่อ บ๊ายบายค่ะ